สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ป้ายานบานตะไทย ได้มีการโพสต์ข้อความและคลิป ลงในกลุ่ม เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชน วี สอง
ป้าคิดว่าทุกคนน่าจะโอเค
กลายเป็นเขตปลอด สุราแล้วกัน
อืมเขตปลอดสุราดีแล้ว ดีแล้วนะ เราก็ดีใช่ไหมล่ะ บางทีถ้า ถึงแม้ว่าตอนที่เราไม่เมาอ่ะสมมตินะสมมตินะอาจจะแบบคุยดีเฮฮาปาร์ตี้กัน
อยากกินก็ไป
แต่ถ้าเวลาเราเมาขึ้นมาเนี่ยโอ้โห
ร้านอาหารเนาะ
มันไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเราป้องกันไว้เลย
ไม่รู้อะไรอยู่ในใจ
ใช่
มันจะออกมา
มันจะออกมาหมดเลยธาตุแท้ออกมาบางคนก็อาจจะร้องไห้นะบางคนก็อาจจะเตะต้นไม้เตะอะไรไปอะไรประมาณนี้มันหลากหลายนะหลากหลาย
พูดถึงใครหรือเปล่าเนี่ย
ฮะไม่รู้เหมือนกันมาพูดถึงใคร นั่นแหละพูดประมาณนั้นแหละ ป้าคิดว่าทุกคนน่าจะโอเค
กลายเป็นเขตปลอด สุราแล้วกัน
อืมเขตปลอดสุราดีแล้ว ดีแล้วนะ เราก็ดีใช่ไหมล่ะ บางทีถ้า ถึงแม้ว่าตอนที่เราไม่เมาอ่ะสมมตินะสมมตินะอาจจะแบบคุยดีเฮฮาปาร์ตี้กัน
อยากกินก็ไป
แต่ถ้าเวลาเราเมาขึ้นมาเนี่ยโอ้โห
ร้านอาหารเนาะ
มันไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเราป้องกันไว้เลย
ไม่รู้อะไรอยู่ในใจ
ใช่
มันจะออกมา
มันจะออกมาหมดเลยธาตุแท้ออกมาบางคนก็อาจจะร้องไห้นะบางคนก็อาจจะเตะต้นไม้เตะอะไรไปอะไรประมาณนี้มันหลากหลายนะหลากหลาย
พูดถึงใครหรือเปล่าเนี่ย
ฮะไม่รู้เหมือนกันมาพูดถึงใคร นั่นแหละพูดประมาณนั้นแหละ
และได้มีการโพสต์ข้อความว่า กำลังจะเป็นเจ้าชีวิตของยูทูบเบอร์ ทุกคนที่ดงดอก โดยสมบูรณ์ เริ่มจากมีการคัดสรร แบ่งชั้นประชาชน ยูทูบเบอร์ ด้วยความถี่ ห่างของการถ่ายทำที่ดงดอก จะมีบัตรยูทูบเบอร์ สามสีสำหรับชนชั้นสูงคือพวกอยู่ประจำ ชนชั้นกลาง คือพวกไปเสาร์อาทิตย์ ประจำและชนชั้นล่าง คือพวกนานๆไปทีแล้วมีแต่งานสำคัญ และยังมีชนชั้นรากหญ้าต่ำใต้ดิน คือยูทูบเบอร์ที่ไม่มีบัตร เพราะเจ้า นางแตนจะไม่ออกบัตรให้ทุกคน แม้ว่า จะอยู่กกอกมาก่อน จากนั้นก็จะห้ามขายห้ามดื่มสุราในนาดงดอก เพราะเกรงว่าจะเกิดเหตุการณ์เดิมๆแบบกกอก อืม อย่างนี้น่าจะห้าม นินทาใส่ไฟกันด้วยนะ เพราะมุนีบอกปัญหากกอกเกิดจากการนินทาใส่ไฟลับหลัง อันหนึ่ง น่าคิดที่แตนพูดถึงเรื่อง ดื่มเหล้าแล้วระบายความในใจ จริงๆ ออกมาบางคนร้องไห้ บางคนเกรี้ยวกราด เตะต้นไม้ เมเดตัวร้ายจอมโชง สอดทันที หมายถึงใครหรือเปล่า ฮะฮะ อีฉันฟังแล้ว แตนหมายถึงผัวตัวเองแน่ๆ ฮ่าฮ่าฮ่า จริงๆมันก็เป็นเรื่องดี แต่มัน ริดรอนสิทธิ ของยูทูบเบอร์ไปไหมแบบนี้ คนที่เลิกงานแล้วต้องชนช้างจะมาอยู่ได้หรอ ลงแดงตายห่า อีฉันแนะนำว่า เวลาจะก๊กกลางคืน ให้ไปตั้งโต๊ะกลางถนนดินนั่นแหละ ไม่ใช่ เขตนาดงดอก ดังนั้นไม่ผิดกฎ อ๋อ การแยกชนชั้นยูทูบเบอร์ น่าจะก่อให้เกิดปัญหาริษยาตามมาอีกแน่ๆ ลองคิดดูว่า หากเราทำบัตรประชาชนแยกสี ตามระดับรายได้ประจำ มันจะวุ่นยังไง ไปไหนใครรู้หมดไอ้นี่ชั้นไหน สูงกลางต่ำ เอ หรือว่าแตนได้ไอเดีย มาจากวงไฮโลวะ หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า เจ้านางเลิศมากค่ะ ถุย ใช่ค่ะป้าชั้นบนหกชั้นกลางสี่ชั้นล่างเอี่ยวค่ะ มันคงช่ำชองและจำง่ายเพราะชินมาก โดนส้นทรีนผัวตอนเมา บอกพวกยูทูบเบอร์ด้วยล่ะ ต้องห้ามเลี้ยงหมาด้วยนะคะคุณแหลนแจนคงลืมเพราะบางคนเมาแล้วสลบ หมาเลียปาก ตื่นมาเตะหมาตายเพราะอายหมา ฮ่าฮ่าฮ่า กลัวใครเห็นใช่ไหมป้า เวลาปัวป้าเมาแล้วจะยืนฉี่กลางบ้าน ฮ่าฮ่าฮ่า กูไม่เชื่อพวกมึงหรอก มีแบ่งชั้นวรรณะด้วยเหรอ นางหอยเน่าตัวนี้ เดี๋ยวนี้พูดเก่ง ออกท่าออกทาง แบบคนมีความรู้สูง ตั้งแต่ได้ทาสรับใช้ มอดอ มันก็พยายามจะเลียนแบบเขา ให้ดูเหมือนดีดตัวสูง ฮ่าฮ่าฮ่า มันจะบีบให้คนเหลือน้อยๆชนชั้นต่ำ แบบรากหญ้า อยู่ไม่ไหวก็ออกไป เหลือชั้น สูงเอาไว้ได้ เงินเดือนจากชนชั้นนี้ทุกเดือน แถมยอดวิวยอดดูก็เพิ่มขึ้น เพราะเหลือช่องน้อยลง ชนชั้นกลาง ก็ยังพอมีไว้ใช้งาน โห เอาเปรียบกันทุกเม็ด ใครช่างคิดแผนให้เชียร์ เชี่ยมาก ย้อนหลังตอนไม่มีฝาบ้านน่าสงสาร ตอนนี้บอกตรงๆน่าด่ามากสตอเก่งทั้งผัวทั้งเมีย แค่พูดสร้างภาพ พอหลังกล้องก็เดิมๆ ของแบบนี้ ใครจะมาเลิกกันง่ายๆ แบ่งชนชั้นสามสี ว่าสีไหนจ่ายส่วยให้ผวย คนไม่มีบัตร สี แปลว่าไม่ได้จ่ายตังค์ให้กับผวย เขาก็จะไม่ให้ถ่าย ดูแล้วอาการโกยเงินทุกเม็ด ดูแล้วนางแป๋นพูดให้ผัวตัวเองชัดๆ ทำไงได้เนาะ พวกที่ไปอาศัยบนพื้นที่ส่วนตัวของเขา ก็ต้องทำตามกฎเกณฑ์นางแป๋นสิ ฮ่าฮ่าฮ่า เลิกลาน ไม่รู้จักสำนึกตัวเองบ้าง ก้มหน้ามองเท้าตัวเองบ้างนะ ยังครบสี่ขาไหม หรือขาหก รักษาไว้ นะนางเถิกมหาภัย เขตปกครองใหม่ เกิดขึ้นแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า วังเยี่ยม ไล่พวกหนีหนีหน่อย บางคนก็เตะเมีย ฮ่าฮ่าฮ่า มันก็พูดให้ดูดีต่อหน้ากล้อง ลับหลังพวกมันก็เหมือนเดิม จำปาดงต้องไล่ออกเถอะ ความวุ่นวายกำลังจะมาหาชาวบ้าน ล้วนๆ บางคนเมาแล้ว ชอบตบ เตะ เมีย เหมือนเป็นกระสอบทราย ฮ่าฮ่าฮ่า กลัวเมาแล้ว ธาตุแท้โผล่ออกมา ความลับหลุดสินางแป๋น นี่ก็คือความคิดเห็นจากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ